สวัสดีครับผมตะวันฉาย ส.ศิริลักษณ์ครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมมาเรื่อยๆครับ
อันนี้มาแทนเหรอหรือว่ามวยในรายการ
ปกติซ้อมมาเรื่อยได้ต่อย งานทุ่งครับอยู่อุดรครับ
อ๋อ ก็เลยมานี่เลยก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.ศิริลักษณ์ครับ
ก็อยู่ที่อุดรก็ที่เดิมอ่ะเนาะแล้วมีใครช่วยเป็นผู้ป้องซ้อมตอนนี้
พี่ยอดวิทยาพี่สเตฟานครับ
อ่าตอนนี้เราอายุ
สิบแปดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
ฝีมือครับ
วันนี้มาเจอที่เดชนะ ไม่เคยต่อยกันแน่นอน
ไม่
ครั้งแรกเลยได้ศึกษาเกมการต่อยเขายัง เขามวยสไตล์
ไฟเตอร์
อ่าวันนี้มาเจอเขานะวางเกมวางแผนไงดี
ก็รอบนเวทีครับ
ล่าสุดต่อยไปที่
ราชดำเนินครับ
วันนั้นต่อยใคร
บี เอ่อ บี เอ็ม หรือเปล่า บี เอ็ม ครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
วันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่วันนี้ต่อยร้อย ยี่สิบแปด อ๋อเลยปล่อยไปต่อยเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
จุดแปดครับ
จุดแปดนี่ผ่านแล้ว
ครับ
ร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรงวันนี้ก็พร้อมเอาชนะเอาใครเหมือนเดิมคุมมากี่กิโลไฟนี้
สามสี่กิโลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
สิบครับ
คนจังหวัด
อุดรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับหน่อย
ฝากคนอุดรเป็นกำลังใจด้วยครับชัยชนะกับค่ายครับ
วันนี้ อ่าขอโชคดีขอบคุณมากครับ